M&M เป็นแผงเลยนะฮะเนี่ยที่เห็นนี่ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะฮะนี่มันสวรรค์ของเด็กชัดๆนะฮะอย่าว่าแต่เด็กแล้วบังยังมีความสุขเลยฮะ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน Starbucks ที่เคยใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะฮะ ที่นี่นะครับความปลอดภัยให้100นะครับ แต่มารยาทติดลบครับผม ไม่ครับทุกที่ผ่านยังตรวจเหมือนสนามบินเลยนะฮะ บ้านเรากลับรถอย่างนี้ด่านชิบหายเลยเนี่ย วันนี้วันที่5นะฮะ อากาศดีนะฮะครึ้มๆไม่มีแดดมีฝนปล่อยๆเย็นนะฮะไม่ร้อน
โรงแรมหันหน้าออกจาก
เราเดินแต่ฝั่งนู้นกันเยอะละ หนานจิงฝั่งโน้นวันนี้เรามาเดินหนานจิงฝั่งนี้นะฮะ
แล้วก็ตรงไปเลยแล้วมันจะอยู่ขวามือเราไม่ต้องข้ามถนนไม่ต้องอะไรเลยนะ
ตอนนี้ 9:40 บ้านเรา 10:40 บ้านเขานะดูคน คนเยอะทุกวันนะครับนี่ หนานจิงรถนะฮะ อากาศก็ครึ้มๆนะฮะไม่มีแดด อาจจะมีฝนบางๆนะฮะ
เนี่ยถ่ายรูปไหม ไม่
ไป ไม่ก็ไป
ไป อุ้ยนี่เดี๋ยวดูจอนี้เหมือนที่ชินจูกุเลยเห็นไหมซี เห็นไหมที่เราไปแล้วมันเหมือนแมวอ่ะ
ก็วันนี้เราอยู่หนานจิงอีกหนึ่งวันนะฮะพรุ่งนี้เราจะไปอีกที่หนึ่ง เป็นโรงแรม Toy Story นะฮะ บังก็ไม่เคยมานะเดี๋ยวพาไปดูพรุ่งนี้วันนี้จะพาเก็บภาพ ของหนานจิงของในเมืองเซี่ยงไฮ้อีกเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเที่ยว museum นะฮะตอนสักพัก โอเค นี่ก็ตึก M&M นะฮะ อันนี้ อาณาจักร M&M นะ ที่พวกเราชอบกินกันตอนเด็กๆกันนะครับ ครับขึ้นไปดูกันต่อชั้น2ฮะอาณาจักร M&M นะฮะไป เข้ามาในนี้บางรู้สึกมวนท้องไงไม่รู้ครับ เหมือนจะปวดขี้นะครับกลิ่นช็อกโกแลตบานเลยฮะ นี่ครับ M&M เป็นแผงเลยนะฮะเนี่ยที่เห็นนี่ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับวิธีการซื้อนะฮะ นี่ครับ ชอบสีไหนก็ทีละนิดนะฮะพรีเซนเตอร์
ตัวน้อย แคทเอาไหมลูก
โอ้ นี่มันสวรรค์ของเด็กชัดๆนะฮะอย่าว่าแต่เด็กแล้วบังยังมีความสุขเลยฮะ เผลอๆหลอกผู้ใหญ่อย่างบังยังได้เลยนะเดินเข้ามาในนี้นะฮะ โห ชิวๆนะฮะวันนี้ นั่งรถไฟชมย่าน รอบสายนะฮะวันนี้ เอาจริงฮะเมืองจีนเนี่ยบังว่าแค่คนพื้นที่มาเที่ยวนี่ก็คน local นะฮะ เยอะนะ ต่างชาติ ก็มีนะแต่โหคนจีนเยอะกว่าอีก โอเคครับ ให้ชมกัน ประมาณนี้ วันนี้เราก็พาลูกทัวร์มากันอีกที่หนึ่งครับ museum นะฮะ ทั้งหมด 10 ชีวิตนะฮะ ครับ
ครับวันนี้
พิธีกรพูดหน่อยครับ
ไปไหนต่อกันไม่รู้ครับ <laughs> ตามแม่ทัวร์ไปนะฮะก็ตามไปนะฮะทริปนี้ไม่ได้ขออะไรขอให้เมียเที่ยวแล้วมีความสุขก็พอแล้วครับ
ไอดอลเลยครับผมบังลี่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหย่านนี้ดีว่ะ
โอ้ยอัน
เฮ้ยย่านนี้ดีว่ะ
นู่นไงนู่นไงตาย
ครับนี่สตาร์บัคเจอแล้วเนี่ย เอาอันนู้นเด้อไป มานี่เรามาเดินร้านหน้านี่ครับไป อันนี้ออกมาแนวบอกว่า street food นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู street food เมืองจีนนะฮะ ก็จะมีแต่ เราก็จะได้กลิ่นหม่าล่าเยอะนะฮะมาเมืองจีนสตาร์บัคนะฮะ ที่เขาว่าใหญ่ที่สุดในจีนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะฮะมีพิธีกรเรามาแล้วฮะไม่ครับผม
我说我西小万上西啊，小一就是万万刷呀。
โอเครู้เรื่อง วันนี้เราก็มาฝั่งเวสนะครับเวสหนานจิงนะฮะ มาชม เมืองอีกฝั่งหนึ่ง ของเซี่ยงไฮ้กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปนู่นกันนะฮะ สตาร์บัคใหญ่ที่สุดในจีน แล้วเขาก็เคยใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะ สาขาเนี้ย รวมๆแล้วบางว่าเซี่ยงไฮ้โอเคนะฮะ สะอาดนะฮะ สำหรับบางนะเมืองจีนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ จากที่บางดูนะ ความ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันตรวจแล้วความมีระเบียบไม่มีแต่ว่าความไม่นี่สูงอะอะไรว่าพูดไม่ถูกว่าความปลอดภัยสูงแต่ว่าไม่มีความเป็นระเบียบนะครับ
ปลอดภัย
ยังไงต่อฮะ
ไหนต่อจ๊ะ
กินนะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน Starbucks ที่เคยใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะฮะ สวยครับสวยโอเคเลยนี่อ๋อ คือเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยนะฮะว่าเป็นโรงงานนี่มีพนักงานนะครับ คั่วเมล็ดกาแฟนะฮะ เหมือนเป็นโรงงานเลยฮะ ครับอ้าว เจอดาราท่านหนึ่งนะฮะ ใหญ่จริงครับใหญ่จริงอันนี้ยอมรับเลยดู
เพราะว่าเมโทรอยู่ใกล้ๆเดินไปนะ
ถามว่าบังเข้ามา กินไหมกินไม่เป็นนะฮะถ้าถามบังกินไม่เป็นนะฮะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ฮะเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นคล้ายๆโรงงานคั่วบดเมล็ดกาแฟนะฮะ วิธีการทำขั้นตอนอะไรหลากหลาย ประมาณนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะ
ตัวนี้ออกไป
โอ้ ใหญ่จริง แล้วไงต่อ เดี๋ยวพาเดินรอบหนึ่งนะฮะ สุดจริงฮะสายกาแฟนะฮะมาเซี่ยงไฮ้ อาจจะเคยมากันแล้วมาบางอาจจะมาเช้ากว่าคนอื่นมาให้บางให้ดูมาฮะประมาณนี้ โอ้มีบาร์ด้วยครับบนนี้ โอ้ คือจะดื่มกาแฟจะดิ้งจะอะไรก็ครบหมดนะฮะที่นี่ บังว่าเสื้อแดงนี่นางแบบแน่ๆอย่างสวย นี่คือประวัติสตาร์บัคที่นี่นะครับ
先上完西西上完，นี่ใช่สตาร์บัค
บรรยายโดยล่ามบังลี่นะครับ
เขาบอกว่า
นี่ครับ
สตาร์บัคก่อตั้งเมื่อปี 1971โดยคุณหวังจิ้งหลง
นี่ครับผม
ใช่ไหม แค่นี้แหละ
โอเคครับผมรู้เรื่อง สถานีต่อไปของเราคือเซี่ยงไฮ้ Natural History Museum นะครับไปกันต่อ ฝนตกนะฮะ โอ้เป็นเมืองเก่านะฮะอ๋อตรงนี้สวยครับตรงนี้สวยเป็นเมืองเก่าฮะ ฝนตกนะฮะ อากาศเย็นสบายครับไม่ร้อนไม่หนาวครับ ไปครับมิวเซียมเซี่ยงไฮ้นะฮะ ไปดูกันว่ามีอะไรด้านใน ที่นี่นะครับความปลอดภัยให้100นะครับ แต่มารยาทติดลบครับผม ไม่ครับทุกที่ผ่านเนียงตรวจเหมือนสนามบินเลยนะฮะ ต่อแถวไม่มีนะฮะดูจากด้านทางด้านหลังผมนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นนะฮะ หรือบ้านเรายังต่อแถวนะ
โดนยึดไฟแช็กไปแล้ว
<laughs> ความปลอดภัยเป็นไงครับต้องให้บังลี่พูดได้เลยนะ
ความปลอดภัยเต็มร้อย มารยาท
ติดลบครับผม ไอ้แชทไอ้เสือนี่เหมือนหนังการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะ ไอเอด โอ้ นิ่มนิ่ม
มันมีเสียงด้วย
เราก็อยู่ย่านหนานจิงครบแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะย้ายโรงแรมจากย่านหนานจิงไปต่อกันที่ อีกที่หนึ่งนะ
นี่แลนด์
นี่ครับลูกทัวร์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เรารอรถมารับนะฮะ เราจะไปนอนไหนต่อนะครับไกด์
Toy Story Hotel
หมายต่อไปครับ
ข้างๆดิสนีย์แลนด์
Toy Story Hotel นะฮะ นะครับ
นี่ไง
ลูกทัวร์ทั้งหมด10ชีวิตนะฮะ พิธีกรครับวันนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ
เราจะไปพักแถวดิสนีย์แลนด์นะครับ ประเทศชงวยชิ อีชิชอ
ครับลาก่อนนะครับย่านนี้หนานปิงนะครับ อยู่กันแบบจุใจเลยนะฮะ4 วัน 5 คืนนะฮะย่านนี้ เดินกันจนแบบทะลุปุโป่งเลย โอเค ไม่มี ครับรถมารับแล้วนะฮะเตรียมย้ายโรงแรมนะฮะ แต่เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะบางจะบอกเลยนั่งรถที่นี่กินบุหรี่อึบเลยนะฮะ โอเค ชมกันฮะความวุ่นวายของเมืองเนี้ย
นี่ยังไม่ได้กินข้าวกันใช่ไหมเนี่ย
บ้านเรากลับรถอย่างนี้ด่านชิบหายเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบเมืองนั่งรถตอนกลางวันนะฮะเพราะถ่ายตอนกลางคืนตอนมาตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยมาดึก มุมแถวนี้ก็ มุมแถวนี้อารมณ์ก็ประมาณคล้ายๆยุโรปนะฮะตึกแถวเนี้ย นะครับก็บอกย่านนี้นะย่านที่เรามาเดินมาถ่ายรูปกัน ย่านเมืองเก่ากลางคืนก็จะเป็นสีทองเลยนะไฟสวยแถวเนี้ย แถวนี้แสงไม่ค่อยดีนะฮะฝนทำท่าจะตกนะฮะ บรรยายไม่ค่อยถูกนะครับบังเพราะบังจะถนัดพวกยุโรปพวกญี่ปุ่นมากกว่านะจีนไม่ถนัดครับ ไม่มีข้อมูลเลยครับประเทศจีนครับ
สวยนะ
โดยรวมแล้วบ้านเมืองสวยนะครับสะอาด มาตรฐานสูงนะฮะ ความปลอดภัยความอะไร
กดอะไรอ่ะ
ระเบียบวินัยนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ
เด็กอะไร